สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปเพราะว่าตอนนี้วิธีการอ่านไพ่ของผมนั้นได้มีการปรับปรุงให้สั้นและก็กระชับมากยิ่งขึ้นเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เสียเวลามากนักส่วนหลักในการทำนายดวงชะตาของผมนั้นก็เป็นไปตามที่ได้เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์นั่นเองเพียงแต่ว่าตัวผมเองนั้นจะเป็นคนที่ทำนายทายทักดวงชะตาแบบตรงไปตรงมาไพ่ใบไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะครับเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้ระมัดระวังป้องกันแก้ไขส่วนไพ่ใบไหนที่ดีก็บอกว่าดีแต่ว่าจะไม่อวยจนเวอร์วังจนเกินไป แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีธนูครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่6ไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกนั่นเองนะครับชาวราศีธนูท่านใดที่ทำงานรับราชการจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีโอกาสเติบโตเติบใหญ่นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีธนูนั้นต้องระมัดระวังจะทำสิ่งใดก็ตามแต่จงละเอียดรอบคอบงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดรอบคอบเยอะๆเนี่ยจะดีนะครับเช่นงานที่เกี่ยวข้องกับพวกข้อกฎหมายงานที่เกี่ยวข้องกับพวกสุขภาพงานที่เกี่ยวข้องกับการคุมกฎบัญชีการเงินอย่างนี้เป็นต้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่ใบนี้กำลังจะมาเตือนผู้ที่เกิดราศีธนูว่าชาวราศีธนูจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานแม้กระทั่งการทำสัญญาอะไรต่างๆพวกนี้ต้องละเอียดรอบคอบศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงนามหากว่าตัวท่านเองนั้นใจร้อนวู่วามมันมีโอกาสที่จะพลาดท่าเสียทีได้หรือว่ามีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดผิดหวังได้นั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับตัวผมเองนั้นทำนายดวงชะตาให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปี 2544 ถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ 20 กว่าปีแล้วแล้วก็มีประสบการณ์ในการดูดวงให้ผู้คนมาหลายพันคนแล้วนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ มาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปตำแหน่งสำคัญด้วยเช่นกันนี่คือไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวย นี่คือไพ่ที่จะให้คุณด้านดีด้านบวกอีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีธนูนั้นได้ผ่านช่วงต่ำสุดไปแล้วนะครับดวงชะตาของท่านคล้ายๆกับว่าผ่านช่วงมรสุมไปแล้วตอนนี้มีแสงแดดมีแสงสว่างเข้ามาก็หมายถึงโชคลาภสิ่งดีๆจะเข้ามานั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นจะมีโอกาสได้ที่ได้ทางได้บ้านได้มรดกรวมไปถึงได้เงินสดก้อนใหญ่นั่นเองหากว่าที่ผ่านมาการค้าการขายของท่านไม่ดีถ้ามีไพ่ใบนี้อะไรต่างๆมันจะดีขึ้นอย่างที่น่าประหลาดใจเลยทีเดียวนั่นเองนะครับท่านใดนะฮะที่วางแผนในการที่จะซื้อบ้านถ้ามีไพ่ Wheel of Fortune อยู่ในช่วงของการยื่นกู้หรือว่าขอสินเชื่อบ้านก็จะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เช่นคนที่ให้บริการเกี่ยวกับพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนั้นมีวันหยุดยาวเป็นวันแม่นั่นเองนะครับผู้คนก็จะเดินทางกลับต่างจังหวัดไปหาคุณพ่อคุณแม่พาคุณพ่อคุณแม่ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน พวกโรงแรมที่พักพวกร้านอาหารต่างๆสถานบันเทิงต่างๆนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีโอกาสรวมญาติเฉลิมฉลองเฮฮาปาร์ตี้ในหมู่ญาติมิตรในหมู่เพื่อนพ้องพี่น้องอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับก็คงจะเป็นในช่วงของวันหยุดยาวในช่วงของวันแม่นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็จะได้ร่วมเฉลิมฉลองเฮฮาปาร์ตี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีธนูวางแผนที่จะซื้อบ้านวางแผนที่จะปลูกบ้านก็จะสมหวังนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเช่นเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานบางท่านได้งานใหม่บางท่านได้เริ่มงานใหม่หรือว่าบางท่านนี่นะครับจะต้องมีการย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ที่ทำงานส่วนบางท่านนั้นจะเดินทางออกต่างจังหวัดก็คือจะไม่ได้พักอยู่ที่บ้านก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวด้วยเช่นกันนะครับคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดีมากๆผู้คนจะเดินทางกันเยอะในช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้นั่นเองนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายนะฮะรถรับจ้างรถทัวร์รถเมล์รวมไปถึงพวกสายการบินต่างๆการเดินเรือนี่นะครับเรือข้ามฟงข้ามฟากอะไรพวกนี้ดีหมดเลยนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเอ็นดูนั่นเองนะครับจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าดีมากและไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นจะมีโอกาสได้ทำบุญอย่างเช่นบางท่านนั้นเดินทางกลับบ้านในช่วงวันแม่ก็อาจจะพาคุณพ่อคุณแม่นี่นะครับไปไหว้พระไปทำบุญอย่างนี้เป็นต้นในช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา หลายๆท่านนี่นะครับก็บอกว่าทำบุญใส่บาตรทุกวันบางท่านก็บอกว่าหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมถือศีลอย่างนี้เป็นต้นส่วนบางท่านก็คืองดเหล้าเข้าพรรษาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนั้นยังจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีธนูที่มีอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเช่นคนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกรดวงการงานจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกพุทธพาณิชย์ทั้งหลายนี่นะครับเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ให้เช่าบูชาพระให้เช่าบูชาพวกเครื่องรางของขลังทั้งหลายพวกนี้อันนี้จะดีนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาก็หมายความว่าผลคะแนนสอบอะไรต่างๆจะออกมาดีหรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ไปประชุมสัมมนาเพื่อที่จะอัปเดตความรู้ต่างๆให้กับตัวท่านเองนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูบางท่านนั้นแม้ว่าจะมีวันหยุดยาวก็อาจจะไม่ได้ไปไหนนั่นเองนะครับเนื่องจากว่างานมันค่อนข้างยุ่งนั่นเองนะครับหรือว่ากำลังทำวิจัยอ่านหนังสืออะไรอยู่สักอย่างหนึ่งก็ได้คือค่อนข้างเก็บตัวแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นในด้านของการทำบุญก็จะคล้ายๆกับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชหลายๆท่านนั้นจะสนใจในธรรมะปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นนั่นเองครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่7นี่คือไพ่7ดาบไพ่7ดาบนั้นถ้าหากว่าดูรูปตามหน้าไพ่เนี่ยจะเป็นรูปของทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าและหลังก็หมายความว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่อยากบอกใครเช่นถ้าเป็นธุรกิจการงานก็อาจจะหมายถึงการงานเทาๆไปเกี่ยวข้องกับของผิดกฎหมายของนี้ภาษีการพนันยาเสพติดอย่างนี้เป็นต้นบางคนก็คือชอบซื้อหวยก็ถือว่าเป็นการพนันบางคนนั้นก็คือเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าเป็นความรักก็หมายความว่ามีการคบแบบลับๆไม่เปิดเผยคบกันแบบ2คนโดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่6นะครับผมนี่คือไพ่5ไม้เท้าไพ่5ไม้เท้าให้ระวังความขัดแย้งในที่ทำงานมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะฮะตัวท่านเองนั้นอาจจะอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งหรือว่าเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจลงทุนกับเพื่อนไปแล้วเกิดปัญหาความขัดแย้งกันในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วคนที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่5ไม้เท้าเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจการค้าการขายควรทำด้วยตัวเองแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆจะต้องมีการร่วมหุ้นร่วมทุนไม่ควรเกิน3หุ้นถ้าหากว่ารวมกับตัวท่านไม่เช่นนั้นมันจะมีปัญหาในภายหลังนั่นเองนะครับ มันมีไพ่ไม่ดีอยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่เดธถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายถ้าว่าจะมีการเดินทางก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชมีไพ่ The Hermit ไพ่ฤาษีก็หมายถึงมีคุณพระคุณเจ้ามีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยพลานุภาพของไพ่ทั้งสองใบเนี่ยจะไปกดทับการแสดงผลการแสดงอำนาจของไพ่ไม่ดีก็คือไพ่ Death ให้แสดงผลได้น้อยลงแทนที่ไพ่ใบนี้จะแสดงผลได้ 100% อาจจะแสดงผลได้เพียง 40-50% ก็เบาลงนั่นเองนะครับแต่ทางที่ดีแล้วผู้ที่เกิดราศีธนูถ้ามีไพ่เคราะห์แบบนี้ผมอยากให้ตัวท่านเองนั้นได้ถือโอกาสไปทำบุญนั่นเองนะครับทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงนี้ก็ไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำบุญตามความเชื่อต่างๆของท่านก็ได้เช่นบริจาคโลหิตบริจาคทรัพย์ในการซื้อโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์แบบนี้ก็ได้แต่ว่าทำบุญใดๆก็แล้วแต่นะครับควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราทำบุญให้เขาแล้วไม่แน่นะครับเขาพอใจอาจจะให้โชคให้ลาภครั้งใหญ่กับตัวท่านก็ได้นะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นคล้ายๆกับว่าจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามนะฮะว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับอะไรนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 20 สิงหาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่คือไพ่กษัตริย์พ่อค้าไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีเงินเข้าอย่างแน่นอนการค้าการขายที่มันเงียบเหงาในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้นะครับผมจะมีลูกค้ามาอุดหนุนหรือว่ามีออเดอร์ใหญ่ๆอย่างที่ตัวท่านเองนั้นไม่เคยเจอมาหลายรอบปีอย่างนี้เป็นต้นจะมีเงินก้อนใหญ่จะมีทรัพย์ก้อนโตเข้ามาหรือว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาตัวท่านเองนั้นยังมีไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวยบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ที่ได้ทางได้บ้านได้มรดกอาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบของเงินก็ได้แต่ว่าบางท่านนั้นอาจจะได้มาในรูปแบบของเงินสดก็ได้ถ้ามีไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูบางท่านนี่นะครับมีโอกาสที่จะพลิกผันจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหญ่ได้เลยนะครับมีโอกาสที่จะร่ำรวยในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้เลยนะครับอย่างที่ผมพูดไปว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นเป็นดวงชะตาฟ้าหลังฝนคล้ายๆกับว่าดวงชะตาของท่านได้ผ่านช่วงต่ำสุดไปแล้วต่อไปนี้โชคลาภสิ่งดีๆจะเพิ่มทวีให้กับชาวราศีธนูนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างว่า ดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 20 สิงหาคมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hermit ไพ่ฤาษีแล้วก็มีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ไพ่2ใบนี่จริงๆแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ค่อยให้คุณสักเท่าไหร่นะครับ คนที่เป็นโสดอาจจะต้องโสดต่อไปนะฮะในช่วงนี้อาจจะยังไม่มีคนเข้ามา หรือถ้าจะมีคนเข้ามาก็หมายความว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกับท่านค่อนข้างเยอะ 5 ปี 7 ปี 10 ปี อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 7 ไพ่7ดาบนี่ถ้าเป็นเรื่องของความรักคือความรักแบบลับๆ บางท่านก็คือว่าตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้แต่งงาน ชาวราศีธนูที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว อาจจะเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าหอพักอยู่ด้วยกันนะครับผมโดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้ หรือไม่ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่า ตัวท่านเองนั้นมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่แอบไปมีกิ๊กมีกั๊กบางท่านนั้นเป็นโสดก็จริง แต่ว่าไปคบกับคนมีเจ้าของแบบนี้นะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ คือความรักแบบลับๆ ไม่เปิดเผยนั่นเองนะครับ ท่านใดมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้ว ยังแอบไปมีกิ๊กมีกั๊กไม่ดีนะครับ เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดทไพ่เคราะห์ใหญ่ ให้ระวังว่าจะถูกจับได้ มีโอกาสที่จะมีปัญหารุนแรง มีโอกาสที่จะแยกทางกันนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนู เป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีธนูทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ